เดรกร่วมลงทุนกับสโมสรฟุตบอลในเซเรียอาอิตาลีกีฬาวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสี่นาฬิกาสามนาที เดรกศิลปินชื่อดังชาวแคนาดากลายเป็นผู้ร่วมลงทุนรายใหม่ของเวเนเซียสโมสรในอิตาลีที่เพิ่งคว้าตั๋วเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดอย่างเซเรียอาอิตาลีอีกครั้งเว็บไซต์ฟุตบอลอิตาเลียรายงานว่าเดรก ศิลปินดังระดับโลกได้เข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทเอเปกอย่างเป็นทางการและตอนนี้พวกเขาได้เข้ามาเป็นผู้ลงทุนกับเวเนเซียสโมสรจากเซเรียอาอิตาลี โดยรายงานระบุว่าก่อนหน้านี้เดรกถือเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการช่วยให้สโมสรสามารถหาเงินเข้าสู่ทีมได้ราว สี่สิบ ล้านยูโร เมื่อปีที่แล้วสำหรับบริษัทด้านการลงทุนอย่างเอเปกได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยพวกเขามีความชำนาญในด้านกีฬา สื่อและความบันเทิงและก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้ถือหุ้นทีมอัลไพน์ของวงการฟอร์มูล่าวันและเดอะเบย์กอล์ฟคลับอีกด้วย ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทางเดรกก็เคยได้ร่วมงานกับนักฟุตบอลชาวอิตาเลียนอย่างลอเรนโซ อินซินเย่ในการผลิตเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษให้กับแบรนด์ของตัวเขาเองอย่าง October Very Own หรือ โอ วี โอ เศรษฐาไม่ตั้งวอรูมลุ้นคดีเซตงานไว้แล้วหากหลุดนายกรัฐมนตรีซัดพวกวิจารณ์น่าเศร้าการเมืองวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที เศรษฐาไม่ตั้งวอรูมลุ้นคดีเผยคิวแน่นรอฟังผลในทำเนียบชี้ไม่ได้คิดแผนสำรองหากหลุดเก้าอี้ผู้นำแจงเซตงานไว้ทั้งหมดรองนายกรัฐมนตรีเดินงานต่อได้ซัดพวกวิจารณ์ที่น่าเศร้าเพราะแม่เพิ่งเสียเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไม่มีการพูดถึงการให้กำลังใจตนในกรณีศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในคดี สี่สิบ สวยื่นถอดถอนในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าได้พูดคุยกับนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ในเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตั้งแต่ที่ได้เตรียมข้อมูลและส่งข้อมูลครบแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันอีกเมื่อถามว่านายวิษณุระบุว่าหากนายกรัฐมนตรีถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งก็สามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกโดยต้องฟังจากคำวินิจฉัยว่าผิดมาตราใดนายเศรษฐากล่าวว่า ไม่ได้คุยเรื่องนี้และตนไม่ทราบเลยซึ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างที่ตนบอกสองสัปดาห์ที่แล้วได้ส่งคำแถลงการปิดคดีไปแล้วไม่ได้พูดคุยอีกเลยผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคเพื่อไทยได้เตรียมการอย่างไรหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่ทราบต้องถามพรรคผู้สื่อข่าวถามว่าในวันที่สิบสี่สิงหาคม นายกรัฐมนตรีมีภารกิจอย่างไรบ้างนายเศรษฐากล่าวว่าตนได้มอบให้นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปรับฟังแทนซึ่งตอนบ่ายตนมีภารกิจเต็มเอียดซึ่งเป็นภารกิจอยู่ในทำเนียบ เมื่อถามว่าจะตั้งวอรูมฟังคำวินิจฉัยของศาลหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่มีวอรูมเพราะมันจบแล้วตั้งแต่ส่งคำแถลงการปิดคดีถือว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว ทั้งหมดขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม เมื่อถามว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม นายกรัฐมนตรีจะพอมีเวลานั่งติดตามฟังคำวินิจฉัยได้บ้างหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนคิดอย่างนี้ตนมีประชุมอยู่แล้วแต่เป็นการประชุมภายในกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ฉะนั้นถ้ามีผลคำวินิจฉัยเชื่อว่าทีมงานคงเข้ามาบอกซึ่งตนก็ประชุมไปเรื่อยๆแต่คงไม่ใช่เซตการประชุมอย่างเป็นทางการเมื่อถามว่ามีแผนสำรองหรือไม่ถ้าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าอ๋อ ไม่ได้คิดอะไรในเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นก่อนและค่อยว่ากันผู้สื่อข่าวถามว่าดูเหมือนนายกรัฐมนตรีมีความมั่นใจพอสมควรในสิ่งที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่ตนมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ เรื่องต่างๆที่สำนักข่าวหลายสำนักเอาไปวิจารณ์หรือบางข่าวบอกว่าตนน่าเศร้าคุณแม่เพิ่งเสียไปตนก็น่าเศร้าเป็นธรรมดาหรือบางคนก็บอกมั่นใจมากไป set up การประชุมวางตารางเพียบถึงสิ้นเดือนซึ่งมันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ต้องมีการบริหารราชการแผ่นดินมีการเตรียมงานความเดือดร้อนของประชาชนตนก็เตรียมไปแต่ถ้าผลออกมาเป็นบวกกับตัวผมเองผมก็เดินหน้าทำงานต่อไปแต่ถ้าผลเป็นลบรักษาการนายกรัฐมนตรี ก็นำแผนงานที่ผมเซตไว้ไปพิจารณาและปรับปรุงตามความเหมาะสมของท่านเอง อันนี้เป็นเรื่องการทำงานทั่วไปมากกว่าไม่ได้แสดงออกมั่นใจหรือไม่มั่นใจเราทำดีที่สุดและได้ส่งคำแถลงปิดคดีไปแล้วเมื่อสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมนายกรัฐมนตรีกล่าว เมื่อถามว่าหากนายกรัฐมนตรีเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองงานที่เซตไว้ใครจะมาทำก็เดินต่อได้หรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าตน set up งาน ไม่ใช่ว่าเป็นความประสงค์ของตนเองแต่ set up งานตามปัญหาของประชาชนที่เกิดขึ้นแน่นอนถ้าเกิดว่าต้องหลุดแล้วมีรักษาการรองนายกรัฐมนตรีมาดูก็คงพิจารณาตามลำดับความสำคัญที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมอย่างน้อยหากท่านเข้ามา จะได้ทราบว่าเราได้ plan อะไรไปแล้วบ้างเมื่อถามว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีอยากจะพูดอะไรถึงประชาชนผ่านสื่อหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่มีวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรี ตนได้แจ้งว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้างและบ่ายวันนี้มีงานเต็มก็ทำงานไปเรื่อยๆเมื่อถามว่ามองกันว่าหากผลออกมาเป็นลบจะมีผลกระทบต่อจิตวิทยาในการลงทุนของนักลงทุนที่นายกรัฐมนตรีไปเดินสายไว้ที่ต่างประเทศนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าไม่ทราบเรื่องนี้ เป้ยเผยแคปชั่นอย่าเพิ่งตายป๊อปพิมเองมั่นใจแค่แหย่เล่นเชื่อเขายังเป็นห่วงบันเทิงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เป้ยปานวาดเผยแคปชั่นอย่าเพิ่งตายป๊อปนิธิอดีตสามีพิมเองมั่นใจฝ่ายชายแค่แหย่เล่นเชื่อเขายังเป็นห่วงเพราะเป็นคนพามาโรงพยาบาล เองจากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าถล่มป๊อป นิธิบุญยรัตน์กลินหลังโพสต์ภาพคู่อดีตภรรยาเป้ยปานวาดขณะเข้าโรงพยาบาล พร้อมข้อความระบุว่าอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแท็กไอจีนางไม่ได้นางบล็อกอยู่แม้เป้ยปานวาดจะออกมาเบรกดราม่าทันทีโดยโพสต์ภาพคู่ป๊อป นิธิโดยระบุว่า อย่างแรกต้องขอบคุณป๊อปที่มาเยี่ยมนะคะและก่อนจะเกิดการเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ ต้องขออธิบายก่อนว่าตอนนี้เป้ยกับคุณป๊อปเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะคุณป๊อปแค่มาเยี่ยมและมาสอบถามอาการปกติในฐานะเพื่อนค่ะ ฉะนั้นไม่มีอะไรกันเลยนะคะเราทั้งสองคนอยู่กันในฐานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกค่ะงานนี้ก็ยังทำเอาหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าใช้คำแรงไปหมายถึงแม้จะหยอกล้อกันก็ตามรวมทั้งมีหลายคนคาดเดาว่าอาจจะไม่ใช่ป๊อปพิมพ์ แต่อาจจะเป็นคนข้างกายป๊อปหรือเปล่า ล่าสุดเป้ยเปิดใจกับข่าวสดบันเทิงว่าแคปชั่นที่เขาเขียนว่าคือจริงๆป๊อปกับเป้ยเราคบกันสิบสองปีมันเหมือนเพื่อนกันเวลาคุยกันเป็นคนชอบแหย่กันอยู่แล้ว ไม่เป้ยปากเสียก็เขาปากเสียมันเป็นเรื่องธรรมดา เรารู้ว่าจุดประสงค์และความหวังดีของเขาคืออะไรเขาเป็นคนพาเป้ยไปโรงพยาบาลเขาเป็นคนไปนั่งฟังหมอพูดถึงขั้นตอนการรักษาเป้ยต้องทำอย่างไรคนเราถ้าเขาอยากให้เราตายจริงๆเขาไม่เป็นห่วงเป้ยเขาคงไม่มาดูแลหรอก แคปชั่นมันอาจจะดูโหดร้ายแต่เนื้อแท้เขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเราคุยกันแบบนี้อยู่แล้วแบบกวนๆแต่ใครที่เห็นแคปชั่นก็มีสะดุ้งนะใช่ค่ะมีแต่คนแคปและส่งมาให้เป้ยและก็ขอโอกาสแก้ต่างแทนเขา เรารู้อยู่แล้วว่าจุดประสงค์ของเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นแน่นอนมันก็มีการคาดเดากันไปว่าป๊อปไม่ได้พิมพ์แต่เป็นคนอื่นใช้มือถือเขาพิมพ์หรือเปล่า ไม่มีค่ะเขาต้องให้เกียรติเราเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นกับเป้ยหรอกให้ใครมาพิมพ์แคปชั่นแทนเขาแต่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกของเป้ยแค่อยากอธิบายว่าความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับป๊อป เราเป็นเหมือนเพื่อนกัน